สี่ ห้า หก หกตัว อ้าว ครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พบกับเกย์โววันนะครับพี่น้องวันนี้วันวันพญาวันวันปากปีวันปีใหม่ครับพี่น้องปีใหม่สงกรานต์ครับ ลบโควิดครับลบโควิดมาลงป่าสะ หมอวีเป็น ฉลองฉลองปีใหม่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวพอว่ามันจะได้ป่าไม่ได้ป่าแล้วติดตามกันไปยาวๆครับพี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ชมบรรยากาศยามเย็นครับ ก็มีงัวมีควายเนาะกลางทุ่งนาชีวิตบ้านนอกครับ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาเดี๋ยวทำการลงป่าสาครับพี่น้องสาเล็กๆครับเป็นว่าป่าเป็นนักเราเดี๋ยวเขาตอดพอเนาะ โอเคครับบรรยากาศโอ้ยควายงามๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ ควายครับใครจะต้องการควายก็มาเลยครับที่ตำบลแม่ป่าอำเภอเถินนะครับ ชมทุ่งครับ โอ้ยกลางทุ่งนาสวยสวย ตอนนี้ เจ้าของสระไปกำลังเคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่สระเป็นว่า ถ้าว่า ถ้าว่าบ่มีป่าเนี่ยเสียของเด้อไปดันเด้อ น้ำ เงียบจับอะมันจะมีว่าป่า ตอนนี้เจ้าของสระเป็นเคลียร์พื้นที่ก่อนเป็นว่าเป็นฝั่ง ไอ้ผมว่าไว้ปืนนี่กลัวเขาลักป่านะ โอเคครับ เดี๋ยวลองเป็น เคลียร์พื้นที่แล้วเขาก็อย่าเริ่มลงครับ กินสงกรานต์ครับพี่น้องครับวันนี้สิบสามเมษายนครับวันจังขันล่องครับพี่น้อง ถ้าไฟแพ้ถ้าไฟไม่เป็นนี่ นี่หนุ่มระยองครับหนุ่มระยอง ถ้าไฟไฟเรือเป็นหรือเปล่า อ๋อไฟได้เหมือนกันแล้วผมจะทอดแหยังไงเนี่ย หนึ่ง สองสาม เอาละครับลุ้นครับพี่น้อง จะดังแล้วดังแล้วเนี่ย เอาละครับพี่น้อง มันไหลแล้วพี่น้องอะไรเนี่ยปลาอะไร หวายอะบิ๊กหวายบิ๊กหวายครับพี่น้อง เปน้องครับมันอย่างนี้แหละครับพี่น้องตาโถโถโถเกโวนะมันนึงหมันเต้แต้พอเนี่ย ปล่อยเกโวนะ สี่ตัวครับห้าตัวสี่ตัวห้าตัวโอเคเลยผ่าน ขาวขาว เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับโอ้ยออกไปแล้วครับปลาช่อนก็มีเหรอ แม่เปิดมันเนี่ยมันมุนนะ รอบนี้มันต้องใหญ่รอบนี้มันต้องใหญ่ ปล่อยไป พี่น้องครับ เกโวตอดได้ประมาณสองเตี้ยมันก็ดึงได้แล้วนะ ตอนนี้มันอยู่ในน้ำอยู่ถอยไปลุงซัก เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเสียของเสีย เสียราคาคุยเขาดิ บิ๊กบุยครับบิ๊กบุย ดังไฟเลยพี่น้องดังไฟเลย เราต้องการปลาดุก โอ้จานละเม็ดพี่น้อง โชว์ก่อนกันอย่าไปป่าจ้านน้องเสีย
ปล่อยใส่ในทางไหนแป้นะ
น้องไข่เต็มท้องมันน้อง
ใหญ่เร็วกว่า
จานละเม็ดครับ
กี่เมตรจระเม็ด
จานละเม็ดนี่มันหนึ่งลำเลยพี่น้อง
ขึ้นเลย ขึ้นปวดนู่นน่ะถ้าหลุด
เอาปล่อยที่หลังจระเม็ด
เอาเราหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปดูก่อน โอเคเรียบร้อยครับพี่ ดังไฟเลยเนาะเด้อป่าดุกย่างมันล้ำเด้อกินปีใหม่นี่นะ
ไป
ขอกำดู
แต่ไม่ตะกี้ตัวใหญ่เนาะ
เออตัวใหญ่อยู่
ไปแล้วมั้ง มันน่าจะอยู่นะเพราะมันขึ้นมาถึงนี่แล้วนะดูไข่มันดิ มันอ่อนแล้วมั้ง เอาละครับพี่น้อง ไอ้ยานอกแหด้วยพี่ศักดิ์นอกแห เอาละพี่น้อง กุ้งเอาอีกแล้วโอ้ยกุ้งตัวนี้จะตายอ่ะแล้วดิ ทำไมมันอยู่เจ้าที่เดิมเนี่ยแบน
เรื่องให้ถึงให้ซอกไฟ
แค่ไหนปล่อยกุ้งมาปล่อยกันเดี๋ยวโดนอีกอะ
อืมเริ่มอยู่ข้างของมันลวกของไปยังแก่งในก๋วยเตี๋ยวเหรอ
โอ้กำเนิดสามสี่ตัวเนอะ
เอาไผ่อะกีบูจ้ะ
เก่ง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  สี่ตัวเนอะ
กีบูนี่แม่ง
สามตัวสี่ตัว
เอา จะไรเนี่ยท่านนี่เคนท่านนี่เคนนี่มากำเดียวนี่จะปล่อยป่าผมเนี่ย เหยียบไปแล้วพี่น้องเอ้ย เปิ้นบอกคือหมาช่วยกันเอาป่านะท่านนี่เข็นมันจะคือหมาปล่อยป่านะ โอ้ได้เลย โอ้ยแอะจะปักมือมา
เสื้อครับหมอ
ยานจัด ไม่น่าได้เลยวะ
โอ้ย ขนาดแหไม่แตกแล้วเนี่ย โอ้โห
ถูกจับรัดเลย ปลาฟุกชิบหายเลยอะ
หมอลาดพุกเกพุกขนาดนอ
กุ้งสามตัวมันบุ้มมันวะ
เอาข้างนะ
สี่ตัว
ไม่ใช่ธรรมดารู้เนี่ย แต่มันนักเนาะ อย่างนี้เลยนะผมแบบมันเจ็บมันเจ็บ
ที่ที่ไหน
แบบมันนักไหนแบบแบบมันนัก
อ้าว
ใหญ่ปะ
เอาเลย
ไอ้บุ้ม
นี่ละเพียวๆแล้วเน็ต
อ๋อ
ลึกบึกแหวนจ้า
น้ำเอาน้ำอ่ะน้ำมาต้องในห้องเสีย
สักตัวบอกเขาลึก
น้องเสียได้ไง
บดึกบดักเลย ไอ้เกียร์ให้สักตัวแล้วกันนะ
ได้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  ดูก้า
เออ
โอ้โหแปดแปดปุ่น
ว่าธรรมดา
ได้ปลาดุกนะ
ปลาดุก
ดูดูใหญ่พ่อมา
โอ้
หกร้อยตัว รวมรวมหมดแน่หกร้อย
ใหญ่พร้อมเฮ้ย
ไปไป
ติดเงี้ยงั้น
ตัวครับอ่ะ
เกโวว่าไงครับเกโว ตัวเอ้ย
ลงแค่ลงเรือเนี่ยเดี๋ยวนี้หกร้อยตัว
โอ้
ไม่ได้ผมมีใครเฝ้า
แหมสุ่มหนึ่งเรียบร้อย
แต่ก่อนนักกว่านี้ขึ้นกินอาหารบอกบอกเลยไปเกี่ยวอาหาร
ปลาดุก
แน่นอนไงแน่นอนไง
โอ้ย สายปัญหา อ๋ออันนี้นะครับปลาดุกย่าง จาก นี่มันต้องดับคาวหน่อยครับให้นี่มันเด็ดขนาด อร่อย
ได้เลยจ้ะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แสบตัวนะอันนี้แสบตัวนะ
ข้าได้ข้าจากพี่เจเนี่ย
แสบตัวแล้วนะ สี่
แน่นอนนะ
ผมไหมถอย
คนไหนเว้ย สุดยอดเลย
แมนแมนแมน
เนาะคนละวง คนไหนเบียร์เล่า ได้ที่จ้าเหรอ เนี่ยปลาสบาย
ดูรอดไปแล้ว
มันต้องอีกอะมันต้องอีกอะเนี่ยนะ
ครับพี่น้องครับ จะได้คลิปนี้อยู่แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะกินเหล้ากินยาปีใหม่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะภาพจะเหมาะสมครับจะได้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกย์โวได้ทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้พอต่อไปครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เย็นมันบุญนะ เพราะว่า
กินปีใหม่ด้วยกันครับพี่น้อง เอ้า
เขาคู่แล้ว ร้อนร้อนเผานะ
สนุกครับพี่น้อง น้องจ๋า สิบสามเมษายนพี่น้องวันปีใหม่วันจากหารล่อง เอาไอ้กำครับหนีโควิดหนีไอ้หวยท้องรอ มาอยู่กลางทุ่งครับ
ไม่มีต้อย ต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้ ตามลานวัดโพธาราม
มันกับมองเงี้ยครับพี่น้องชีวิตบ้านนาบ้านทุ่งเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆครับปีใหม่ปีเหมือนเนาะ
เย็นวิ่งเล่